ฝนตกบ้านอื่นเขาตกบ้านเราไม่ตก
พอถึงน้ำหลากมันก็ท่วม
เมื่อก่อนนี่ประลองนี่จะตกปิ่นค่ะ
ชาวบ้านนี่จะอดข้าว
รู้สึกท้อท้อมาก
ไม่ไม่ทราบว่า จะจะทำยังไงนะคะ
เราหมด หนทางแล้ว
ปกติแล้วเขาไม่สามารถจะทำนาได้เลยในพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ขาดน้ำ
ฝนตกบ้านอื่นเขาตกบ้านเรา
ทำนาอะไร
ไม่เคยคิดจะรบกวนเราใจของเราก็สู้จะสู้ไม่ไหวแล้วค่าเทอม
รู้สึก
ค่าเทอมวันแรก
ท้อมาก
จะมอบตัวให้ลูกพี่มี
จะจะทำ
กี่หมื่นวันผ่านพ้นจนวันนี้ หมื่นราตรี ที่อดทนและค้นคว้า เหงื่อล้านหยด รดลงดิน จนชินชา กว่าจะมาเป็นคำสอนให้ลูกฟัง
Evidence that you're winning.
Winning against what?
Communist insurgency.
Oh, I don't know. But we are winning against hunger. This is <laughs> what we, we are doing. We are not fighting against people. We are fighting against hunger. We want to have them have a better life. If we make this and they have a better life, the people you call communist insurgents will have a better life also. So everybody is happy.
เหนื่อยล้าทำมาก่อน คำพ่อสอนทุกคำจึงล้ำค่า เป็นเสื้อผ้า อาหารบ้านและยา
น้ำก็อยู่แค่นี้ จะจะป้องกันน้ำท่วมไม่ได้ อันนี้น้ำเข้ามาน้ำท่วมในที่ที่ ชาวบ้านเขาเพาะปลูกได้
ทุกคำที่พ่อสอน ก่อนจะนอนให้ซึมซาบจะกราบไหว้ จะทำตามคำของพ่อทำต่อไป สร้างเมืองไทย ให้เป็นบ้านงานนิรันดร์
จะบอกในหลวงว่าหนูรักในหลวงมากค่ะชีวิตของพวกเราทุกคนถ้าไม่ใช่เพราะในหลวงก็คงจะไม่มีวันดีขึ้นจนถึงทุกวันนี้
อย่างผมเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรับสั่งว่า ทำงานต่อไปไม่เป็นไรหรอกผมก็ทำงานผมเลยไปแล้วผมก็หายเพราะฉะนั้นผมผมไม่มีสิทธิ์ที่จะทิ้งมัน
ท่านได้อ่านของเราแล้ว พ่อหลวงได้อ่านของหนูแล้วแม่
พระองค์อยู่กับเราอยู่กับเราทุกวัน เรามีเทวดาองค์หนึ่ง ที่ไม่สามารถสูญเสียได้อีก ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
เพราะพ่อเค ยเหนื่อยล้าทำมาก่อน คำพ่อสอนทุกคำจึงล้ำค่า เป็นเสื้อผ้า อาหารบ้านและยา เป็นคุณค่าคุณธรรมประจำใจ
ในวันที่สิบเอ็ดเป็นวันที่ครูเห็มภูมิใจที่สุด สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเสด็จมาที่นี่ครูเห็มได้มีโอกาสรับฟังพระราชดำรัส ฟังดูแลเด็กๆชาวเขาด้วย พระองค์ท่านนั้นอยู่ไกล ให้เด็กเหล่านี้ได้มีการเรียนการสอนได้ให้เขาได้ ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ เมื่อไม่มีใครไม่มีอะไร ก็ยังมีพระองค์ท่าน จะว่าองค์ท่านเป็นแบบอย่าง เป็นกำลังใจนักเรียนมีที่ไหนครูเรียนจะไปที่นั่น ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ
ลูกจะทำทุกคำที่พ่อสอน ก่อนจะนอนให้ซึมซาบจะกราบไหว้ จะทำตามคำของพ่อทำต่อไป สร้างเมืองไทย ให้เป็นบ้านนานนิรันดร์ สร้างเมืองไทย ให้เป็นบ้านนานนิรันดร์